สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า อันนี้ร้านมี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 กล่องพัสดุมาค่ะ เอามารีวิวค่ะเพื่อนๆจ๋า ร้านสั่งมะขามแช่อิ่มมาค่ะ ห้าโล สี่ร้อย สี่สิบสี่บาทจ้าเพื่อนๆจ๋า <laughs> มาดูกันนะคะ มาดูพร้อมๆกันจ้าเพื่อนๆ ตะกี้หวานไปขายปลามาจ้าไปติดฝนอยู่ร้านค้าจ้า แม่ค้าพร้อม ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ คนหาปลาไม่ค่อยจะได้จ้า นี่ค่ะสั่งมา นี่ ห้าโลจ้ารอสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทจ้ะ อืม นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ หนักมากจ้า โอ้เห็นไหมคะ นี่เพื่อนๆจ้า นี่ห้าโลจ้า ฝักสวยๆเลยจ้า อืม แล้วก็ มี มีพริกเกลือให้ด้วยจ้าเพื่อนๆจ๋า มีพริกเกลือมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกห่อเลยจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะปึ๊บห้าโลแน่นอนจ้า นี่เห็นไหม นี่ค่ะ ห้าโล สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทค่ะ อืมอยากชิมจัง เดี๋ยวขอขอชิมเนาะ เดี๋ยวขอไปเอาช้อนส้อมก่อนนะเพื่อนๆนะ อืม <laughs> นิสัยไม่พร้อมซักอย่างหนึ่งค่ะน่ะ นั่งมัวแต่ขายปลาจ้า แล้วนั่งกับมานั่งกับไปคุยจ้า เห็นไหมเนี่ยนางก็ซื้อนี่ถั่วพลูมาสิบบาทจ้านี่เห็นไหมคะสิบบาทสดๆใหม่ๆจ้า ซื้อซื้อมาสองถุงจ้า ติดฝนแล้วก็เออแวะร้านค้า ซื้อมาเห็นไหมคะ ฝากสวยๆสดๆจ้าเห็นไหมคะ สดๆเลย เห็นไหมเนี่ยสดๆจ้ายายเขาเอามาขายจ้า ทุกอย่างจะถุงละสิบบาทหมดเลยจ้า แล้วก็ ข้างบ้านให้อันนี้มาค่ะห่อหมกนะคะห่อหมก ได้เลิกชิมแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้อาจจะสั่งมาเยอะเกินไปหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆจ๋าอุ้ยอยากให้เพื่อนๆเห็นฝักอันนี้จ้า อืออือ อยากให้เพื่อนๆเห็นมีแต่ฝักสวยๆใหญ่ๆเพื่อนๆเนี่ยค่ะ จริงๆฝักอย่างใหญ่เลยนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยอันจะหยิบเลยนะเพราะอันจะกินนู่นน่ะ น่ะ อู้ยาวกว่าคืบยาวกว่าคืบจากเพื่อนๆ แซ่บมาก อืม แซ่บมากค่ะ อืมลูกใหญ่ๆเพื่อนๆ มันไม่ได้มันไม่ได้เลือกเอาแบบว่าเอ้ยเอาลูกสวยๆออกมาไม่ใช่นะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ผิดหวังเลยค่ะอืมไหลซะนั่น ไม่ใช่ว่าอุ้ย เลือกเอาฝักสวยๆออกมานี่ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆมีแต่ฝักงามๆสวยๆจ้าอุ้ย เรื่องจริงนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วจะทำยังไงถึงจะกินหมดนะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้ย โลภมากกลัวไม่อิ่มจ้าเพื่อนๆจ๋า <laughs> นี่ เห็นไหมคะ ตื่นเช้ามาก็ไปวัดจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สายมาก็หาปลาขายจ้ะ พอบ่ายมาก็มีเอาพัสดุมาส่งจ้ะอุ้ยอย่างอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆนะอืมอืมแดดส่องค่ะ คนสวยๆเลยไม่สวยเลย อร่อยมาก อยากจะบอกว่าอร่อยมากไม่ต้องคิดพริกเกลือก็ได้จ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ <laughs> หน้าก็ไม่ล้างจ้ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ